เอากล้องข่อยมันเป็นหยังอุบาทนี่ สายน้ำธารไหล ฟังเสียงน้ำ แม่น้ำมาตั้งแต่ใดบูไกลไกลเด้ ไหลผ่าน ชัดบ่จ้า เบิ่งเห็นบ่น่ะนกกำลังเข้าฮูนั่นน่ะ แม่นหมดเพิ่นมาเฮ็ดฮูอยู่ในนี่ ฮูนก นี่จ้ะฮูนก ฮูนกค่ะ ก็เอิ้นอันนก ขุดขี้ดินอยู่แหมพี่น้อง มันบ่ได้อยู่นำต้นไม้ มันอยู่ขุดขี้ดินอยู่ ฟังเสียงน้ำ รีแลกซ์ดี เดี๋ยวสิพากันนั่งกินข้าวอยู่นี่แหละเฮ็ดแซนด์วิชมา พากันเฮ็ดแซนด์วิชมากิน ธรรมชาติสกอตแลนด์ได้ยินเสียงนกบ่ค่ะ จิตวิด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 เต็มเลยเสียงนก ธรรมชาติ ใกล้บ้าน เสียงนกเสียงกา เช้านี้กระรอกกระต่ายหลายแต่เขาเจ้าบ่กินกันแหมพี่น้อง พากลับไปเบิ่งนก เมื่อกี้เห็นนก มันกำลังจีบกัน โอ้ย ตายละ หายแล้ว จีบกัน มันสิพากันเข้าฮู สวยเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นน่ะ เพิ่นเห็นบ่ เพิ่นแล่นเข้าฮู บินเข้าฮู ธรรมชาติสวยๆ ให้เบิ่งนกพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวพามาเบิ่งนกมื้อใหม่อีก เดี๋ยวสิไปเล่นกับน้องเจมส์ก่อน ให้เพิ่นล้างมือแล้วก็สิล้างน้ำยาฆ่าเชื้อ เอามานำอยู่ แล้วก็สิพากันกินแซนด์วิชก่อนเนาะค่ะเนาะ โอเคเนาะ พบพ้อกันใหม่จ้า บ๊ายบายจ้า